สวัสดีค่ะ หนุ่มแปลกใจเจอเงินสดทิ้งเต็มห้องน้ำแต่ไม่มีใครเก็บก่อนซูมดูรู้เรื่อง หนุ่มแปลกใจเจอเงินสดทิ้งเต็มห้องน้ำแต่ไม่มีใครเก็บต้องซูมดูถึงรู้เรื่อง กระจ่างทันทีรู้แล้วทำไมไม่มีใครเก็บ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดอึ้งเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าโลกออนไลน์ของฮ่องกงได้มีการแชร์คลิปสุดฮือฮา โดยเผยให้เห็นสภาพภายในห้องน้ำชาย ซึ่งเป็นห้องน้ำสาธารณะในเขตไต้หวายของฮ่องกง เมื่อชายคนหนึ่งเดินเข้าไปเก็บถึงกับตะลึงภาพตรงหน้า เพราะมีเงินสดมากมายถูกทิ้งไว้เกลื่อนพื้นห้องน้ำกระจัดกระจายทั้งบนพื้นที่มีน้ำนองหรือแม้แต่ในโถปัสสาวะแต่กลับไม่มีใครเก็บก่อนซูมดูรู้เรื่องทันที โดยรายงานระบุว่าเงินเหล่านี้เป็นธนบัตรชนิด หนึ่งพัน ดอลลาร์ฮ่องกงหรือราว สี่พันสี่ร้อย บาท จำนวนหลายสิบใบ ทำเอาแวบแรกที่เห็นถึงกับตาลุกวาว แต่เมื่อเจ้าของคลิปลองซูมให้เห็นเงินเหล่านี้แบบใกล้ๆก็ได้คำตอบทันทีว่าเหตุใดเงินมากมายจึงถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครหยิบไป ที่แท้เป็นเพราะมันล้วนเป็นเงินปลอมที่ใช้สำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์และใช้ในโทรทัศน์จึงไม่แปลกที่ไม่มีคนเก็บ ทั้งนี้แม้เป็นเงินปลอมและไม่มีมูลค่าใดทางกฎหมาย แต่ก็มีคำเตือนห้ามประชาชนเก็บไว้เองด้วยความโลภ แต่ให้รีบแจ้งตำรวจเพราะหากเก็บเงินปลอมมาไว้เอง หรือนำไปใช้จ่ายก็เข้าข่ายทำความผิดเช่นกัน ขอบคุณไทยนิวค่ะ